ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วง เดอะซีรีส์ ไต่แรงค์ สี่ สี่ มุ่งสู่ร้อยดาว อี พี ที่สิบสองนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับ เปรมนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เสียงดังไปไหม เสียงดังไปหรือเปล่า เดี๋ยวรีหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเสียงเกมอาจจะดังเกินไป ก็ยี่สิบ ยี่สิบน่าจะได้อยู่ ก็ อี พี ที่สิบสองนี้เซต skill ที่ผมเอาไว้ก็จะ ก็จะเป็นเซต skill เดี๋ยวนะจัดกัน อืม เอาแบบถึกๆไปนะคนดู เพราะว่าแบบ เท่าที่ผมไปลองเล่นดูแล้ว เซตแบบ เซตแบบแรงๆมันแบบเริ่มเล่นยากแล้ว ผมว่าผมเอาแบบถึกๆไปได้แหละ นี่ แล้วก็ item เทมเกาะเหรอ เอาเป็นกระเป๋านะคนดูจะได้ได้ ice wall เยอะๆ งั้นถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย ในเกมกันแล้วนะครับคนดู
True class and horizon.
เดี๋ยวผมปิดไมค์ไว้ดีกว่าเผื่อแบบมีคนด่า เบื่อ เบื่อพวกด่ามาก ข้างบนนะคนดู
First blood.
ลอยหลังโดนก็ประมาณนี้เลยครับคุณดู ถ้าลอยหลังได้ เอา เพื่อนลงมาขวางด้วย ยิงยากเลย เพื่อนขวางด้วย
Triple kill.
โถ ไม่เป็นไรนะคนดู เนี่ยจะด่าเขาเนี่ย ด่าเขาไม่ได้ skill ทะลุ ice wall หนึ่งคน อาโลหนึ่งคน แล้วก็ ทัศยะสอง โอเค ตามเพื่อนดีไหมคนดู ตามเพื่อนแล้วกันนะ ตามเบอร์หนึ่ง
First blood.
Double kill.
เพื่อนดาวกันหมดเลย
Double kill. Double kill.
เหลี่ยมเป็นสิ่งสำคัญนะคนดู ถ้าเล่นเหลี่ยมดีอะสำคัญเสมอ สำคัญเสมอนะคนดู ถ้าเล่นถ้ามีเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมดี ก็ถ้าจะยืนวัดผมแนะนำให้หาเหลี่ยมเล่นดีกว่านะคนดู
ขอบคุณนะ
เออผมลืมบอกไป อันนี้ดาวที่ สามสิบแปดนะคนดู ถ้าชนะตอนนี้ก็สามเก้า หายไปนานเลยผม ไปดันมา อยากอยากให้คนดูเจอตึงๆหน่อย ให้เห็นเห็นผมแบบแพ้บ้าง พอที่ผมชนะตลอดเดี๋ยวเพราะมันท้ายซีซั่นไง
First blood.
จำตอนแรกได้ไหมคนดูที่แบบดันขึ้นร้อยดาวแบบง่ายๆอ่ะ มันท้ายซีซั่นแล้วมันก็เลยง่าย ผมแนะนำนะคนดูถ้าจะดัน rank อ่ะให้ดันตอนท้ายซีซั่น อืม ปล่อยเขาไป เราดู ดูต่อไป สวย แล้วก็อย่างนะคนดู ไอ้วอลใช้ได้ก็ใช้ไปเลย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเก็บ ทำแล้วปวดหัวจริงกับพวกเก็บไอ้วอล เก็บไปทำไม สุดท้ายก็ต้องใช้ เนี่ย คนดูจะสังเกตที่กรอบผมนะ มันจะบวกสามนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเพื่อนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้เพื่อนเอาเอา มาเหมือนกัน แค่อยู่ใกล้เพื่อนก็ได้นะคนดู แต่ถ้าเพื่อนเอามาก็จะดีกว่า เพราะมันจะแบบไม่ต้องอยู่ใกล้เพื่อนก็ได้เหมือนกัน อืม เห็นไหม เอาจริงสัตว์เลี้ยงเอาเต่ามาหรือว่าเอาล็อกคูณมาก็ได้นะ ถ้าเอาล็อกคูณมาก็ใช้ skill กดได้บ่อยขึ้น แต่ถ้าเอาเต่ามาโดนยิงจากข้างหลังก็จะเบาลงนะครับ เพื่อนโดนแล้ว ตรงเพื่อนมีตัว กอซ่าเอ สวย skin กอซ่าที่ผมใช้ก็เป็น skin แรกนะคุณดู ก็จะเป็นการแลกมาได้ชั่วคราว ดาวคู่ครับคุณดู
Double kill.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะคนดูเพื่อนซ้ำโซ่ ไม่เกี่ยวเด้อ เพื่อนคิดว่าน่าจะชนะแล้วไง ถ้าเกมพลิกขึ้นมานะจะร้อง อย่าร้องแล้วกัน ตอนนี้ผมกลัวที่สุดคือเกมพลิกกับ ไม่มีเงิน เพราะถ้าแพ้ตาเนี้ยฮะผมอาจจะไม่มีเงินผมเสียเงินไปเยอะเลยนะ เนี่ยเหลือแค่สามร้อยละ เดี๋ยวถือไประเบิดควันแล้วกันวิ่งเข้าชาร์จ เรียบร้อย ยิงมั่วกู้โลกเลยไอ้เนี่ย
First blood.
ระเบิดควันเป็นเหตุครับคนดู
Double kill.
ไม่ดาว ยิงมั่วๆก็โดนนะคนดู สุดยอดเลย คือมันนัวมากค่ะคนดูยิงมั่วๆก็โดนอ่ะ
Double kill.
ช่วยเพื่อนไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรนะคนดูชาร์จพร้อมกันสวย
Triple kill.
ตาที่แรกก็จบไปอย่างสวยงามนะครับคนดู ดาวที่สามสิบเก้าได้มาอย่างง่ายดาย ก็มาต่อกันตาที่สองนะครับคนดู
Apparently, I'm special enough
อืม เอ็ม ห้าร้อยดีไหม เอ็ม ห้าร้อยละกัน อือหือ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยครับคนดู ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยอ่ะ เล่นอะไรอ่ะ สนุกเหรอ
โอ้โหช่วยด้วยเต็มเลยอ่ะเต็มเลยอ่ะช่วยด้วยอ่ะ
รำคาญนะ อืมตรงเพื่อนผม
เออ
First blood.
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้สองตัวไอ้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ช่วยไปละ
ยิงดาวแต่ซ้ำไม่ได้โคตรน่าเกลียดเลย อะไรวะ โอ้อะไรอ่ะเจอแต่อะไรเนี่ย
ไม่มีใคร ไม่ กูแดกก่อนเพราะของอร่อย
คือผมยิงดาวไปแล้วอ่ะคนดู
อืม
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้ไนท์เด็กอะไรเนี่ย โอ้ยิงดาวไปแล้วก็ซ้ำไม่ได้
ตึงจัดเลยเพื่อนตึงแบบตึงเลยอ่ะตึงแบบตึงแบบอร่อยเลยอ่ะนุ่มนวลเลยอ่ะ
เหนื่อยใจว่ะ
อืมอร่อย
เล่นแม่งต่อข้างหลังเพื่อนไม่เห็นเหรอ สาบานว่าไม่เห็น โอ้โหเจออย่างนี้ เจออย่างนี้ผมเหนื่อยเลย สาบานว่าไม่เห็น ศึกหนักแล้วคนดูผมว่าตอนเนี้ย
เออเกิดคำว่าช่วยด้วยทำไมเยอะแยะเป็นผู้ประสบภัยอยู่
ผมน่าเกลียดจริงพวกปั่นเนี่ยคนดู
ผู้ประสบภัยเบอร์สาม หลิว กูเลยอ่ะ
ปิดข้อความเสียงยังไงคนดู
ผู้ประสบภัยหมายเลขสองกับหมายเลขสาม
รำคาญแม่งว่ะ ผมโคตรรำคาญเลยคนดู
ผู้ประสบภัยมาขอความช่วยเหลือ
อะไรกันวะ
เออกูเหลว
นั่นตายซะ
เออมึงก็ตายคนแรกเลยนะช่วยด้วยช่วยด้วย
First blood.
ยัง ยังอีก
เล่นอยู่นั่นแหละ
ยังไม่กดอีกยังไม่หยุดกดอีก
รำคาญว่ะคนดู
อืมปวดเลยวะ
Double kill.
เนี่ยผมโคตรเกลียดเลยประเภทอย่างเงี้ยเป็นอะไรกันน่ะ
เฮีย จะใกล้เลยนี่หว่า
Triple kill.
ยังไม่ตายอีก
แมงแพ้ไม่เป็นไร
มันมีแบบปิดข้อความเสียงวะคนดู
เพราะว่ากูไม่ได้ตั้งใจเล่นกินอยู่กูหิว กูก็ไม่มีตังค์อัพให้มึงอ่ะเพื่อนเอ้ย ก็ทำหาไอ้ว่าอะไรกันนักกันหนามาช่วยด้วยช่วยด้วยมึงเป็นผู้ประสบภัยกันเถอะ
อืมปิดละ
ไม่ตึงเลยเพื่อนไม่ตึงเลยกินอยู่
First blood.
ดีจะได้ตายกันไปซะให้หมดไอ้ส้นตีน ขอโทษด้วยคนดูไม่ไหวจริงๆ ไม่รู้เป็นอะไรกันนักกันหนา
เดี๋ยวตัวเดียวตัวที่ขอดิ สวย
มันวิ่งมายิงอย่างเงี้ย ให้ไม่ได้จริงๆยิงวิ่งมายิงอย่างงี้ ถ้าปล่อยกูก็ตาย
เออ มึงจะกดอะไรกันนักกันหนาเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เห็นไหมเริ่มบ่นกันแล้ว ทีนี้แหละของจริงกำลังโผล่ โมโหว่ะ เจอแต่อะไรไม่รู้
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เราจะปาระเบิดน้ำแข็งเล่นทำว่าแสง
ช่วยด้วย
ทำอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เปิดแม่งคนแรกเลย
เดินเดินลองเดินลองเดินแบบเดินกลางแจ้งดิว่ากูจะโดนลูกกระสุนไหมโดนจริงๆเลยลูกกระสุน
มันน่าจะอยู่อีกฝั่ง
มีตัวปะ
ตรงนี้ไม่น่ามีน่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมด
ตายเล่นมา ช่วยด้วยช่วยด้วยพอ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  โอ้
ใช่ครับ
จะตายตายน่าจะตาย กดใบมาว่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยมือระเบิด
ไงล่ะคนดู ระเบิดคล้องแท้นี่ มือระเบิด วางระเบิดโชว์
จังเลยนะเพราะกูกินอยู่กำลังอร่อย
ใช่เพื่อน ตอนนี้จริงจังกับไอ้ช่วยด้วยเนี่ย ปิดไปแล้วก็เลยรู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายมากด้วย เออผมก็ลืมบอกไปเกมที่สองผมมากับหัวแคนนะครับ เบอร์สี่หัวแคน เป็นไงล่ะให้ลองแคนแบกยับเลย
อืมอร่อย
เอาจริงก็มีหลายแคนนะครับที่แบบหัวแคนไม่ได้แบกหัวแคนเป็น
กดอยู่แต่คำว่า
เอาจริงอ่ะ
กูโยนเกมมาก
อืมจริงจริงแต่ว่าอย่าดีกว่าคลิปกู
ไอ้เหี้ยปุ่มข้อความมึงมีแต่คำคำว่าช่วยด้วยอย่างเงี้ยไง
มันป่วนประสาทอ่ะรำคาญอ่ะ
ข้างบนน่าจะข้างบนหมด
ดาวอีกหนึ่งนะคนดู เจ็บหมดอะผมบอกเลย พยายามเมื่อกี้นะเจ็บหมดอะ
Double kill.
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ชนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมละงงจริงๆคนดูมันต้องการอะไรจากสังคมอะ ไอ้พวกอย่างเงี้ย มันเล่น toxic ใช่ไหมคนดูผมว่า toxic อะ
ถ้ามึงไม่อยู่กับเขามาช่วยด้วยกูจะกูจะกูจะกดออกเกม
ผมระเบิดจริงกับพวก toxic เนี่ยเห็นไหมปาระเบิดอีก คิดดูคนดู ต้องการอะไรจากสังคมไม่ซื้อครับไม่ซื้อให้ โยนเกมกันจัดเลย
เออ กูรำคาญ อ่าฮะเอาหวานเจี๊ยบ อืมอย่าหาทำ
First blood.
เดินไม่ได้วะ
มันทำอะไรกันบ้างผมถามจริงเหอะ อย่าให้เพื่อนชุบผมอะ มาละ
ไม่ไหวว่ะไม่พันยาเลย
น่ะมันทำอะไรกันนะเบอร์สามไปไหน เขาอยู่ตรงนี้กันเบอร์สามไปไหนฮัลโหลถามจริง
ไหนตัวพูดช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวโชว์ซิจะได้จะขึ้นหน่อย
กด report ครับผม ผม report ได้ไหมผมว่าผมน่าจะ report ได้นะ แต่ไปให้แบบน้ำใจยอมแพ้เจตนาโยนเกม
Double kill.
อ่ะจัดไปสักยก เจตนาโยนเกมนะให้มันไป มันซ้ำสามแล้วอ่ะคนดูมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ควรอ่ะ คือมันควรจะเอาจริงได้แล้วคนดู
อืม ปวดหัวเจองั้นก็บอก
แล้วคือเมื่อกี้นะผมก็พลาดอ่ะคนดูพลาดไปยืนวัดกับมัน เห็นไหม คือมันตรงใจมาป่วนอ่ะคนดู
กูรำคาญนะเนี่ย ถ้ามึงไม่หยุดกดกูรายงานมึงแน่กูบอกเลยไอ้เบอร์สาม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอะไร ผมก็รายงานไปแล้วอ่ะ
นับไม่ตลกนะ อ่าอยากโดนรายงานก็ไม่บอก
เล่นเลยคนดู ผมจะเล่นอย่างที่เห็นนะ
Blood.
อยู่บนระเบียง
Double kill.
ชนะ
Double kill.
สวยงามคนดู อาจจะตึงนิดนึงนะ คนดูผมเจอพวกป่วนด้วยอ่ะ ก็คลิปนี้จะ สามสิบแปดดาวขึ้นมาเป็นสี่สิบดาวนะคนดู เก็บปกแบบ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม